ครับเดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนในเรื่องของ มุมเรเดียนนะครับ ปกติที่เราจะเห็นก็คือ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คราวนี้ก็มุมเรเดียน ถ้าดูจากวงกลมที่พี่อธิบายไปคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเกิดจากวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยใช่ไหม วงกลมตัวนี้ลากมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรัศมีเท่ากับหนึ่งหน่วย ใช่ไหมเสร็จแล้วคู่อันดับแกน x แกน y นะแกน x แกน y คู่อันดับก็คือหน้า x หลังเป็น y นะครับ วงกลมนะครับ องศารอบวงกลมก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาหนึ่งรอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการคิดเขาก็คิดจาก ทิศทางที่ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมุมจุดเริ่มต้นคือมุมศูนย์องศา นะครับ ถ้า sin cos นะครับศูนย์องศาเราก็ดูครับที่ศูนย์องศา นะครับแกน x มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะรัศมีเท่ากับหนึ่งใช่ไหมวงกลมรัศมีเท่ากับหนึ่ง แกน y เท่ากับศูนย์ ตัว คู่อันดับ x กับ y ใช่ไหม x จะเป็น cos y จะเป็น sin แค่นั้นเองนะครับ x เป็น cos sin เป็น y เพราะฉะนั้นที่จุดศูนย์ องศานะครับค่า cos เท่ากับหนึ่งค่า sin เท่ากับ ศูนย์วิธีการจำก็คือเราก็วาดวงกลมก็ได้วงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยนะครับ ถ้าที่เก้าสิบองศาเนี่ยตั้งฉากตรงนี้นะเก้าสิบองศา ค่า cos จะเท่ากับศูนย์โอเคไหมครับ ตัวนี้จะกลายเป็น cos ใช่ไหม อันนี้เป็น sin นะ คู่อันดับ x y นะ cos x sin y เก้าสิบองศา cos เป็นศูนย์ sin เป็นหนึ่งถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ถ้ามาที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา cos จะเท่ากับลบหนึ่ง sin จะเท่ากับ ศูนย์ ถ้ามาที่สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ สองร้อยเจ็ดสิบองศา cos จะเท่ากับ ศูนย์ sin จะเท่ากับ ลบหนึ่งโอเคไหมครับพอเราวนมาครบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาก็มีค่าเท่ากับสองพาย เพราะฉะนั้นถ้าแปลงเป็นมุมเรเดียนนั่นก็หมายถึงว่า พายนะครับ จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโอเคไหมครับ มันก็สรุปเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งรอบของวงกลมนะครับ มีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาก็คือสองพายโอเคไหม เพราะฉะนั้นพายเดียวก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ค่าพายของเรเดียนนะครับหนึ่งพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้น ที่มุมเก้าสิบองศา มันก็คือพายส่วนสองโอเคไหมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาส่วนสองก็คือเก้าสิบองศา นะครับ พายส่วนสามก็คือเราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแทนค่าพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลงไปนะครับหารด้วยสามก็จะได้เท่ากับมุมหกสิบองศา พายส่วนสี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบแทนพายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับส่วนด้วยสี่นะครับได้สี่สิบห้าองศา พายส่วนหกก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบแทนพายแล้วก็หารด้วยหกได้สามสิบองศา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ระดับม.ต้นต้องจำให้ได้ก็คือ พายนะครับ ครับค่าเรเดียนพายนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สองพายเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานะครับ ถ้าพายส่วนสองก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หารสองก็คือเก้าสิบองศานะครับ พายส่วนสาม เท่ากับ เท่าไหร่ครับหกสิบองศาใช่ไหม พายส่วนสี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนสี่ก็ได้สี่สิบห้าองศา เสร็จแล้วก็พายส่วนหกเท่ากับสามสิบองศา เห็นไหมครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นความหมายก็คืออะไรก็โยงเข้าไปให้อยู่ในรูปของมุมองศา ถ้าพี่ถามว่าไซน์ พายส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่น้องปัก อ่าก็มันก็คือค่าไซน์หกสิบองศา ไซน์หกสิบองศาเท่ากับเท่าไหร่ก็ที่เรียนไปเมื่อวานไหมไซน์หกสิบองศามีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสองแค่นั้นเองโอเคครับ เพราะฉะนั้นเวลาข้อสอบเขาออกอ่ะบางทีเขาไม่ออกเป็นองศาเขาเอาค่าเรเดียนเข้ามา ในการออกข้อสอบเพื่อให้เราคิดเกินระดับเราไปนิดนึงแต่ไม่แน่ใจมสามเรียนตัวนี้ไหม ไม่ได้เรียนเรเดียนนะมสี่เรียนไหมมสี่มีตรีโกณไหมทุกวันนี้ มีตอนมห้าโอเคนะครับมห้าจะยากไปอีกนะ นะครับมมห้ามันมี co-function ตรีโกณมิติที่ที่ค่อนข้างจำเยอะแต่ว่าระดับโรงเรียนเตรียมทหารไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น นะครับ มีบางข้อที่ออกเกินหลักสูตรหน่อยแต่บางส่วนใหญ่เขาจะ cover ให้อยู่ในระดับมต้น โอเคไหม คราวนี้เราก็มาดูนะครับดูรูปวงกลมตัวนี้ ถ้าเริ่มที่ศูนย์องศาใช่ไหม ถ้า ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นมุมสามสิบองศาโอเคไหมครับ สามสิบองศา ก็คือพายส่วนหกแค่นั้นเองโอเคไหม พอขึ้นไปมุมเป็นมุมสี่สิบห้าองศาโอเคไหมครับ รวมกันตรงนี้นะเป็นสี่สิบห้าองศา นะครับมุมมันก็คือ เรเดียนคือพายส่วนสี่โอเคไหม พอไปที่หกสิบองศานะมุมใหญ่ตรงนี้เป็นหกสิบองศา มันก็เป็นพายส่วนสาม เก้าสิบองศาก็เป็นพายส่วนสอง ก็ถ้าสังเกตวงกลมตัวนี้อ่ะพี่ขออนุญาตลบก่อนนะ ถ้าสังเกต วงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยที่เขาใช้ในการหาค่า มุมที่มากกว่า มากกว่า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ที่เราเจอทั่วๆไปแล้วก็ มุมที่เป็นค่า เรเดียนนะครับ สังเกต ถ้าสังเกตตรงค่าที่อยู่ในวงกลมนี้สิ่งที่เรามองเห็นคืออะไร มันไม่มีตัวเลขค่าของมุมเรเดียนหรือองศาใดๆที่จะต่างไปเลยสุดท้ายมันก็คืออยู่ในกลุ่มตัวเลขหนึ่งส่วนสองรูทสองส่วนสองรูทสามส่วนสองอยู่ดีแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ใช่ไหมดูดิตัวเลขวงกลมทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต่างกันก็เพียงแค่เครื่องหมาย ใช่ไหมครับเห็นไหมเราดูฟากทางด้านนี้นะฟากทางด้านนี้บางตัวเลขก็ติดลบเนี่ยบางตัวเลขก็เป็นบวก ฟากทางด้านนี้บางตัวเลขก็ลบทั้งคู่ นะลบทั้งหมดเลยฟากทางด้านนี้ บางตัวเลขก็เป็นบวกหมดเลยไหมไม่มีลบ โอเคไหมครับ สิ่งที่เขาใช้ในการแบ่ง แบ่ง วงกลมนี้เขาเรียกว่า quadrant โอเคไหมครับ เขาเรียกว่า quadrant อ่ะพี่ใช้สีน้ำเงิน quadrant มันก็ถูกแบ่ง ขออนุญาตเอาตัวใหญ่หน่อย อ่ามันก็ถูกแบ่ง สีน้ำเงินคือ quadrant ที่หนึ่ง โอเคไหม อ่ะถ้าพี่แบ่งนะอ่ะพี่เอาสีแดงเป็น quadrant ที่สอง อ่ะสีดำอันนี้เปลี่ยนสีแดงอ่ะ สีแดงพี่เอาเป็น quadrant ที่สอง โอเคไหมเสร็จแล้วสีม่วงพี่เป็นเอา quadrant ที่สาม สีเขียว พี่เอาเป็น quadrant ที่สี่ สิ่งที่ทำให้เครื่องหมายทำไมอย่างที่พี่บอกคือรอบวงกลมตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็มีเลขในกลุ่มเพียงแค่ไซน์สามสิบ สี่ห้า หกสิบที่เราท่องกันน่ะก็คือหนึ่งส่วนสองรูทสามส่วนสองรูทสองส่วนสองใช่ไหม หนึ่งส่วนสองรูทสองสองรูทสามส่วนสองหนึ่งศูนย์ลบหนึ่ง แต่ตัวเลขที่มันติดค่าลบอะไรต่างๆก็คือเพียงแต่ว่ามันอยู่ quadrant ไหนแค่นั้นเองนะครับมุมนั้นเพราะถ้าเราดู quadrant ที่หนึ่งตัวสีน้ำเงิน แกน x เป็น เป็นอะไรครับอยู่ขวามือ x เป็นบวก y เป็น บวกไหม y อยู่ทิศทางขึ้นไงเนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ย โอเคไหมเนี่ย quadrant ที่หนึ่งเส้นสีน้ำเงินเพราะว่ารัศมีหนึ่งหน่วยไง x อยู่ทางขวามือ จากจุดมาทางขวามือแสดงตรงนี้ x เป็นบวก คูณดับนะ x เป็นบวกแล้ว y เป็นอะไร เป็นบวกใช่ไหมเพราะ y ขึ้นข้างบนไง อ่ะคราวนี้เรามาดู quadrant ที่สอง สีแดงใช่ไหม x เป็นอะไร x เป็นอะไรครับ ลบไหมใช่ไหม x เป็นลบ y เป็น หืม y ขึ้นข้างบนน่ะ สีแดงขึ้นข้างบนเนี่ย y เป็นบวกใช่ไหม เนี่ยเราดูนี่ไงนี่ x ปึ้ง นี่ y อ่ะคราวนี้สีม่วง x เป็นลบถูกไหม y เป็น ลบใช่ไหมครับ อ่า สีม่วงนี่คือ quadrant ที่สามนะโอเคไหมสีแดงสีน้ำเงิน quadrant ที่หนึ่งสีแดง quadrant ที่สองสีม่วง quadrant ที่สามอ่าพอสีเขียว x เป็นบวก y เป็น ลบถูกต้องไหมเพราะ y ทิศทางลง เนี่ยตัวพวกนี้การแบ่ง quadrant เนี่ยเป็นตัวบอกว่า ค่า sin cos tan จะติด เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบเมื่อกี้ที่พี่บอกคู่อันดับ คู่อันดับไปก็คือ cos ค่า x คือ cos ถูกไหมอันนี้คู่อันดับ x แสดงว่านี่คือ cos cos เป็นบวกอันนี้แหละ sin ใช่ไหมครับ sin ก็เป็นบวกใน quadrant ที่หนึ่งโอเคไหมครับคราวนี้ tan คืออะไร tan คือ sin ส่วน sin ส่วนอะไรครับ sin ส่วน cos ใช่ไหมที่เราเรียนไปคราวก่อนเพราะฉะนั้นบวกหารบวกก็ได้บวก tan ก็เป็นบวกด้วยโอเคไหม อ่ะพอมาดูทางด้าน quadrant ที่สองมั่ง ตัวหน้า คู่อันดับที่เป็นลบก็คือค่า x ถูกไหม x คือ cos แสดงว่า cos ติดลบ เห็นไหมค่า cos ติดติดลบเห็นไหมสังเกตไหม cos ติดลบหมดเลยเนี่ยเนี่ย cos ติดลบ cos ติดลบคู่อันดับตัวหน้าเป็น cos cos ติดลบหมดเลย โอเคไหมครับ ความจริงถ้าเราไปสอบเราจำวงกลมนี้ได้หมดเราทำข้อสอบได้นะแต่หลักการคือเราจะมานั่งเขียนเนี่ยมันจะเสียเวลาเราก็ต้องอาศัยแบบว่าฝึกบ่อยๆดูบ่อยๆแล้วก็ตีความให้เป็น อ่ะคราวนี้ก็กลายเป็นไซน์เป็นบวกโอเคไหมอ่ะพอคู่อันดับที่สอง อ่ะคู่อันดับที่สามไอ้ quadrant ที่สามสีม่วงใช่ไหมครับ cos เป็นลบไซน์ก็เป็นลบ tan จะเป็นอะไรลบหารลบได้ tan จะเป็นอะไรตรงนี้ tan น่าจะเป็นอะไร ฮะ <laughs> เขียนนะอ่ะคราวนี้มาดู quadrant ที่สี่ตัวสีเขียวอ่าบวกตัวนี้ก็กลายเป็น cos ลบตัวนี้ก็เป็นค่า sin โอเคไหมครับ ค่า sin นี่ก็คือที่มานะครับว่าทำไม เวลาวนมาสามร้อยหกสิบองศาฟากตรงด้านนี้ทำไม cos ติดลบไซน์เป็นบวกเอ๊ะทำไมฟากนี้ cos เป็นบวกไซน์ติดลบ คู่อันดับที่สี่เห็นไหมยกตัวอย่างค่า cos เป็นบวกก็สังเกต cos เป็นบวกหมดเลยเห็นไหม โอเคไหมครับอ่าศูนย์เนี่ย เสร็จแล้วไซน์ติดลบใช่ไหม ตรง quadrant ที่สี่ไซน์จะติดลบ ไหมไซน์ก็ติดลบหมดเลย แค่นั้นเองสรุปแล้ว มุมที่เป็นมุมเรเดียน มากที่ไม่ใช่มุมสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบที่เราท่องกันหรือสามสิบเจ็ดหรือห้าสิบสามองศาที่เราท่องกัน นะครับมุมที่ต่างไปจากนี้ที่ใช้ในการออกสอบมันก็มีค่าตัวเลขเป็นกลุ่มนั้นเหมือนเดิมคือหนึ่งส่วนสอง root สองส่วนสอง root สามส่วนสองเพียงแต่เครื่องหมายเปลี่ยนแค่นั้นเองโอเคไหมครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันต้องเป็นเครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวกก็คือดูตำแหน่งมุมมุมนั้นว่าอยู่ตกที่ quadrant เท่าไหร่ อ่ะพอทบทวนเมื่อกี้เห็นไหมครับก็แสดงว่าเป็นไง แสดงว่า quadrant ที่หนึ่งอ่ะพี่ก็ใช้ตัวเนี้ย แล้วแต่ว่าเราจะท่องนะครับ มันก็ ตัว อ่าตัวนี้มองเห็นไหมอ่านี่นะมุมนี้ตัวนี้จะเป็น quadrant ที่หนึ่งใช่ไหม หลักการจำอันนี้คือ quadrant ที่สอง อันนี้คือ quadrant ที่สามอันนี้คือ quadrant ที่สี่ หลักการจำนะครับเขาแล้วแต่เขาจะเรียกชื่อบางทีเขาก็เป็นอะไรครับ โอซาตันคอสนะครับโอซาตันคอสแต่ที่พี่จำก็เป็นอะไรสาทกเพราะตรงนี้คือ S นะคือ sin อันนี้คือ A คือ O ทั้งหมดตัวล่างคือ T กับ C ก็เรียกว่าสาทกก็ได้ความหมายตัวตารางนี้คืออะไรครับ ตารางนี้ก็บอกว่า ค่าที่จะเป็นบวกใน quadrant ที่หนึ่งจะเป็นบวกทั้งหมด sin cos tan cosec พวกอะไรเนี้ยจะเป็นบวกทั้งหมด โอเคไหม ถ้า quadrant ที่สองก็จะเป็นไง จะมีเฉพาะ sin เท่านั้นที่เป็นบวก quadrant ที่สามนะถ้าเราจำตัวนี้นะ สาทกเนี่ย sin ก็ sin all tan cos เนี่ย โอเคไหมอันนี้ก็คือ quadrant ที่สาม tan จะเป็นบวกแค่ค่าเดียว นอกนั้นจะเป็นลบ quadrant ที่สี่ก็คือ cos จะเป็นบวกเท่านั้น sin กับ tan จะเป็นลบโอเคไหม เนี่ยถ้าพี่เขียนในนี้ก็คือตัวนี้ก็คือ all sin cos tan เป็นบวกหมดเลย ตัวนี้ฝั่งนี้คือ sin นะครับ ก็คือจะมีเฉพาะค่า sin เท่านั้นที่เป็นบวกตัวนี้ก็คือ tan นะ quadrant ที่สามเป็น tan ก็จะมีเฉพาะ tan เท่านั้นที่เป็นบวกก็สังเกตไหม cos sin ติดลบหมดเลย แล้วก็ quadrant ที่สี่ก็มีเฉพาะ cos เท่านั้นที่เป็นบวก sin กับ tan จะเป็นติดลบ โอเคไหมครับหลักการจำ ถ้าตัวนี้ก็เป็นตัวบอกเห็นไหม quadrant ที่หนึ่ง นะตัวนี้ quadrant ที่หนึ่ง อ่า ตัวนี้ quadrant ที่สองนี้ quadrant ที่สามนี้ quadrant ที่สี่ก็สังเกตว่า quadrant ที่หนึ่งเป็นไงครับ cos เป็นบวกไซน์เป็นบวก quadrant ที่สอง cos เป็นลบไซน์เป็น บวก ใช่ไหม พอบวกหารลบก็ได้ลบก็แสดงเป็นไซน์ตัวเดียวที่เป็นบวกได้ quadrant ที่สาม cos ลบไซน์ลบ ลบหารลบได้บวกก็มีแค่ tan อย่างเดียวที่เป็น บวก ไซน์ส่วน cos ได้เท่ากับ tan ไงโอเคไหมลบหารลบก็ได้บวก quadrant ที่สี่ cos เป็นบวกไซน์เป็น ลบ tan เท่ากับไซน์ส่วน cos ก็เป็นบวกส่วนด้วย ลบก็ได้ ลบเนี่ยลบคูณลบได้บวกก็แสดงว่ามีแค่ค่า cos ค่าเดียวที่เป็น บวกโอเคนะนี่ก็เป็นหลักการจำค่าว่า quadrant ไหนตัวไหนจะเป็นติดลบตัวไหนจะเป็นบวก เราก็ใช้หลักการนี้ในการจำ คราวนี้ยกตัวอย่างถ้าเรามาดูมุมที่มากกว่า เก้าสิบ องศาโอเคไหมปกติแล้วมุมที่เราคุ้นเคยก็คือ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นะ มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โอเค โอเคไหมครับ มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเราก็รู้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็คือ เก้าสิบ บวกไปอีกเท่าไหร่ เก้าสิบ บวกไปอีกเท่าไหร่ครับ สามสิบ โอเคไหม มันก็ต้องตกอยู่ใน quadrant อันนี้ เก้าสิบไงบวกมาอีก สามสิบ เราก็ต้อง นึกได้ว่ามันตกอยู่ใน quadrant ที่ สอง โอเคไหม quadrant ที่สอง มันก็มีค่าเท่ากับมุม สามสิบ องศานะอ่ะถ้าพี่ถามไซน์ไซน์ร้อยเยอะจงหาว่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ องศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ให้หาไซน์นะครับ หาว่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ องศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องรู้ว่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ องศามันก็คือ เก้าสิบ องศาบวกไปอีก สามสิบ องศามันอยู่ใน quadrant ที่ สอง แสดงว่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ องศามันก็คือไซน์สามสิบ องศานั่นเอง โอเคไหมครับแต่เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอะไรครับ
ลบ
ใช่เพียงแต่ว่าเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า โอเคไหมครับ เครื่องหมายมันจะเป็นยังไง โอเคไหม ว่าเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนเป็นยังไง อ๋อผิดจุด มันต้องเป็นอ่าเราต้องเทียบที่หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบมันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบลบออกหกสิบก็คือตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบมาตรงนี้ อีกหกสิบโอเคไหมครับ มันก็จะอยู่ในช่วง quadrant ที่เวลาเราคิดเราต้องคิด องศาที่มากกว่าย้อนไปลบหามันโอเคไหมครับ มันก็จะกลายเป็นเท่ากับไซน์หกสิบองศานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเครื่องหมาย ไม่ใช่ เราก็มาพิจารณาเครื่องหมาย มันเท่ากับไซน์หกสิบองศา แต่มันตกอยู่ใน quadrant ที่สอง โอเคไหมครับ มันตกอยู่ใน quadrant ที่สอง ไซน์หกสิบองศามีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสอง quadrant ที่สอง ค่าไซน์เป็น บวก โอเคไหม เพราะคู่อันดับตัวนี้คือลบคู่กับบวก โอเคไหม x เป็นลบ y เป็นบวก y คือค่าไซน์ x คือค่า cos เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นไซน์หกสิบองศามีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสอง โอเคไหม โอเคไหมอ่ะต่อไปถ้าพี่ยกตัวอย่าง ถ้าพี่ยกตัวอย่างพี่จะหาค่า cos หนึ่งร้อยห้าสิบองศาบ้าง นะครับ ถ้าพี่หาค่า cos หนึ่งร้อยห้าสิบองศาบ้างว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ดูว่าหนึ่งร้อยห้าสิบองศามันอยู่ระหว่างเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เราเลขมากไปลบมันหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบเท่าไหร่ครับ มันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกสามสิบองศาจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะงั้น cos หนึ่งร้อยห้าสิบองศามันก็คือมีค่าเท่ากับ cos สามสิบองศานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบเราก็มาดู quadrant โอเคไหมครับ quadrant มันอยู่ quadrant ที่สองโอเคไหมมันอยู่ มันอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบองศามันอยู่ quadrant ที่สองก็คือเนี่ยอยู่ช่วง quadrant นี้ระหว่างเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคไหมครับเพราะงั้นค่า x มันจะเป็นลบใช่ไหมอันนี้ก็เป็นลบกับบวก x ก็คือค่า cos โอเคไหมครับเพราะนั้นมันก็กลายเป็น cos สามสิบองศาที่ติดเครื่องหมายลบก็กลายเป็นลบรูทสาม ส่วนสอง โอเคไหมครับ อันนี้คือค่ามุมที่ที่ที่มากกว่า ปกติสามสิบ สามสิบเจ็ด สี่สิบห้า ห้าสิบสาม หกสิบที่เรา ทบทวนมาเมื่อครั้งก่อนอ่ะถ้ายกตัวอย่างต่อไปถ้าพี่ ต้องการรู้ค่า cos มุมสองร้อยสิบองศาบ้างอ่ะ cos มุมสองร้อยสิบองศาจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ลบรูทสามส่วนสอง
เพราะว่าอะไรเราก็ดูสองร้อยสิบองศามันอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ
อ่าเราก็ดูปึ้งหนึ่งร้อยแปดสิบต้องบวกไปอีกเท่าไหร่ โอเคไหม ถึงจะได้สองร้อยสิบ บวกไปอีก สามสิบ โอเคไหมครับ แสดงว่า cos ตัวนี้มีค่าเท่ากับ cos สามสิบ องศา แต่เพียงแต่ว่าจะเป็นบวกหรือลบแค่นั้นเอง เราก็ดู quadrant มันอยู่ quadrant ที่สามโอเคไหมเนี่ยนะ มันอยู่ quadrant ที่สาม นะครับ เครื่องหมายก็เป็นลบกับลบ คูณดับ x ก็คือค่า cos เพราะงั้น cos ก็ติดลบก็กลายเป็นลบ root สามส่วนสอง ถ้าเราหาไซน์มั่งล่ะ ก็เป็นไซน์ สามสิบ องศา แต่ติดเครื่องหมายลบเหมือนกันก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ยกตัวอย่างประมาณนี้ อ่ะถ้าพี่ต้องการหาค่า ไซน์สามร้อยองศาล่ะ สามร้อยสามสิบ องศา ไซน์สามร้อยสามสิบ องศา เราก็ดูว่าไซน์สามร้อยสามสิบ องศา มันอยู่ช่วงไหนใช่ไหม มันก็อยู่ระหว่าง สองร้อยเจ็ดสิบ ไปถึง สามร้อยหกสิบ แค่นั้นเอง ใช่ไหม เราจะหาไซน์สามร้อยสามสิบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดู สามร้อยสามสิบ เป็นไง มันห่างจาก สามร้อยหกสิบ องศาอยู่เท่าไหร่ โอเคไหมครับ ไซน์สามร้อยสามสิบ ห่างจาก หนึ่งรอบก็คือ สามร้อยหกสิบ องศามาทางนี้ อยู่เท่าไหร่ครับ สามสิบ โอเคไหม ตรงนี้มันก็กลายเป็นไซน์ สามสิบ นั่นเองนะครับ สามร้อยสามสิบ มันก็มีค่าเท่ากับไซน์สามสิบ แต่เพียงว่าเครื่องหมายอะไรอ่ะ เราก็ดู quadrant ที่สี่นะครับ x เป็นบวก y เป็น ลบนะครับ คูณดับ y คือค่าไซน์ เพราะงั้นไซน์ติดลบ ก็กลายเป็นลบไซน์สามสิบ องศา ก็คือไซน์สามสิบ องศาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ก็ติดเครื่องหมายลบก็คือกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมครับ นี่คือการหามุมที่มันมีค่ามากกว่า ที่เราเห็นทั่วๆไปคือ สามสิบ สามสิบเจ็ด สี่สิบห้า หกสิบ ห้าสิบสาม หกสิบ ที่เราเคยเห็นนะครับ คราวนี้เรามาในทางตรงข้าม ถ้าพี่บอกว่าให้หาค่าไซน์สองพายส่วนสาม หาว่าไซน์สองพายส่วนสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ วิธีการคิดง่ายๆ ไอ้ถ้าเป็นพายส่วนสามยิ่งง่ายหนักเลย ง่ายเพราะอะไรครับ อ่ะถ้าถ้าเป็นในรูปเรเดียนยิ่งง่ายใหญ่เลย ดูตัวหลังอย่างเดียว ตัวหน้ามันจะเป็นเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดช่างมัน เราดูส่วนข้างหลังอย่างเดียว เป็นพายส่วนสาม พายส่วนสามก็ร้อยแปดสิบส่วนสามก็คือหกสิบองศา แสดงว่าไอ้ค่าไซน์เนี้ยเท่ากับหกสิบองศาแน่นอน แต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องหมาย บวกหรือลบ โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคไหมคราวนี้วิธีดูก็คือตัวหน้าเป็นเลขคู่ ส่วนใหญ่เป็นบวกหมด นะครับในส่วนของค่า ไซน์แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะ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 เข้าเงื่อนไขทุกทุกเงื่อนไขเสมอไป วิธีการคิดก็คือถ้าจะให้เราง่ายๆเราก็คิด ย้อนกลับไปให้มันอยู่ในรูปของมุมแค่นั้นเองนะครับวิธีคิดของพี่พี่ก็คือพี่จะย้อนในค่าเรเดียนให้อยู่ในรูปของมุมเพื่อจะมองง่ายๆสองพายส่วนสามเรเดียนแล้วก็เอาสองคูณพายคือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับส่วนด้วยสาม เสร็จแล้วก็ตัดใช่ไหมสาม หนึ่ง สาม สาม หก สิบแปด หกสิบคูณสองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย มันคือไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบองศามันอยู่ในใน quadrant ที่ สอง ค่าไซน์เป็น บวกโอเคไหม ก็เท่ากับบวกเท่ากับไซน์หกสิบองศาติดเครื่องหมายบวกก็กลายเป็นเท่ากับรูทสามส่วนสองอันนี้แล้วแต่วิธีการ คิดวิเคราะห์ของแต่ละคนนะครับเพื่อให้รวดเร็วในการที่จะหาค่าของมุมที่มันมีมุมเยอะๆอ่ะหรืออีกอันนึงก็คือเมื่อกี้นะทบทวนถ้าสองพายส่วนสามคิดอีกแบบหนึ่งก็คือมันก็คือ พายลบพายส่วนสามโอเคไหมครับมีค่าเท่ากัน ใช่ไหมถ้าเราเอาสามตัวนี้เราต้องการที่จะทำให้ส่วนเท่ากับสามเราต้องเอาพายไปคูณสามส่วนสามมันก็เป็นสามพายส่วนสามลบพายส่วนสามมันก็เท่ากับสองพายส่วนสามนั่นเอง พอเรารู้ว่า ไซน์พายส่วนสามมันก็คือพายลบพายส่วนสามเราก็เอาตรงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาซึ่งเป็นพายเนี่ยลบออกไปพายส่วนสาม ก็คือลบออกไปหกสิบองศา พายมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศาก็จะคิดในแบบนี้ก็ได้ก็จะได้เหมือนกันก็แสดงว่าไซน์สิบสองพายส่วนสามก็คือมีค่าเท่ากับไซน์หกสิบองศาเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่ามันติดเครื่องหมายบวกหรือลบมันอยู่ใน quadrant ที่ สองไซน์เครื่องหมายเป็นบวกก็ได้เท่ากับ รูทสามส่วนสอง อ่ะยกตัวอย่างต่อไปถ้าพี่เอา หาค่า cos นะครับ ห้าพายส่วนสามบ้าง ถ้าเราคิดโดยการแยกค่าพายก็คือมันก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับพายส่วนสาม สาม สองเป็นหกไงก็กลายเป็นสอง สอง สองลบ อ่าไม่ใช่สอง อ่าเพิ่มกลายเป็นสองพายใช่ไหม สองพายลบพายส่วนสาม เท่ากันไหม เราแยกออกมาเฉยไง cos ห้าพายส่วนสาม เราเขียนรูปใหม่อยู่ในรูปของสองพายลบพายส่วนสามมีค่าเท่ากันไหม เท่ากันเพราะงั้นเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันคือสองพายลบออกไปพายส่วนสามมันก็เริ่มที่สามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ แล้วก็ลบออกไปพายส่วนสามก็คือลบออกไปหกสิบองศา ก็จะได้เท่ากับ สามร้อย โอเคไหมครับ พอได้สามร้อยก็แสดงว่าคำตอบมันก็คือ พายส่วนสามก็คือ cos ห้าพายส่วนสามมันก็คือ cos หกสิบองศา เนี่ยตัวนี้มันก็คือ cos หกสิบองศานั่นเอง แต่เพียงแต่ว่า มันจะติดเครื่องหมาย บวกหรือเครื่องหมายลบเราก็ดูมันตก quadrant ที่สี่ ค่าแกน x เป็นบวกเพราะฉะนั้น cos ห้าพายส่วนสามก็เลยเท่ากับ cos หกสิบองศาเครื่องหมายบวกก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสอง โอเคครับไม่ยากนะ โอเคนี่ก็คือการเปลี่ยนมุมนะครับ องศาเป็นเรเดียนเปลี่ยนจากเรเดียนเป็นองศาและการคิดมุมที่มากกว่า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ นะครับ สองร้อยสี่สิบ หรือ สามร้อย อย่างเงี้ย สามร้อยสามสิบ เราจะหาค่าได้ยังไงสรุปแล้ว ตัว วงกลมหนึ่งหน่วยพวกนี้ที่พี่เน้นย้ำไปก็มีกลุ่มตัวเลขเดิมๆที่มีค่าเท่ากับ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ก็คือก็มีแค่หนึ่งส่วนสอง รูทสองส่วนสองและรูทสามส่วนสองวนเวียนอยู่แค่นี้ ผิดเพียงแค่ว่าเครื่องหมายจะเป็นติดเครื่องหมายลบหรือบวกโอเคไหมครับ